ที่ เขาไม่เข้าใจเราอะ หนูไปอย่างวันเนี้ยหนูไป มีพี่คนหนึ่งก็ให้แบตเตอรี่ตัดผมมาหนูก็คือว่าเราอะคล้ายๆไบโพล่าอารมณ์สองขั้วเราเห็นเขาดีกันเราก็ขอบคุณเขาเราแหย่เขาเล่นเขาแซวเขา ก็เล่นเล่นแต่เขาคงคิดว่าหนูอะไรกับเขาหรือเปล่าแต่ภาวะจิตอะหนูจับเขาได้แล้วแหละเขาก็แบบติดไม่อยากจะ คือเราอาจจะไปซอกแซกอะไรกับเขาหรือเปล่าเขาอาจจะคิดเยอะอะ อย่างวันเนี้ยหนูไปสวัสดีเขาเขาก็เดินหนีหนูไม่รับสวัสดี หนูก็คือเขาเป็นศิษย์รุ่นพี่อะแล้วก็ให้แบตเตอเลี่ยนเรามาเราก็รู้สึกเขามีพระคุณ หนูก็เลยไปสะกิดเขาอีกทีนึงหนูบอกว่าพี่หนูสวัสดีรับสวัสดีน้องหน่อยสิ เขาบอกไปไกลๆไป ไปแล้วเขาไล่หนูระหว่างที่เขากำลังเช็คผมและคนตั้ง4-5 คนน่ะ หนูเหมือนกับหนูหน้าแหกไปเลยอะ คือตอนเนี้ยอะไรมันกระทบกระเทือนจิตใจหนูไม่ได้เลยอะบางคนเขาเข้าใจที่หนูไปเรียนเนี่ยหนูอดข้าวไปหรืออะไรเนี่ยเขาก็ยัง เลี้ยงข้าวหนูอะ หนูมีความรู้สึกว่าหนูทุเรศตัวเองสุดๆเลยตอนเนี้ย พระอาจารย์บอกว่าปล่อยวางมันบ้างโยมคือมันวางไม่ได้อะ หนูกลับมาจากเรียนเหนื่อยๆหนูก็ต้องมาทำกับข้าวให้ลูกอีก คือหนูตัดภาวะนี้ไม่ได้เลยอะ มันรู้สึกมันแบบ ทุกอย่างมันอยู่ที่แม่หมดเลยอะลูก อธิบายให้ลูกฟังลูกเหมือนจะฟังแต่กลับมาเขาก็ร้องไห้เขาหาว่าหนูว่าไม่เข้าใจเขา แต่หนูอยากจะพูดกลับเหลือเกินว่า คืออย่างหนึ่งที่หนูกลัวคือลูกฆ่าตัวตาย ส่วนตัวหนูเองหนูก็ กำลังดิ่งสู่จุดนั้นอีกแล้วอะ หนูไม่ นั่งสมาธิไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
เราเดินจงกรมบ้างหรือเปล่า
ถ้าไปปฏิบัติได้เดินค่ะ
วันปกติได้เดินจงกรมบ้างไหม
ไม่ค่ะได้สมาธิอย่างเดียว
แล้วอาจารย์สอนให้เดินจงกรมหรือเปล่า
คราวที่แล้วอาจารย์ยังไม่ได้พูดอะไรหนูขอลงไลฟ์ก่อน
อะ อะไรนะ
คือคราวที่แล้วอ่ะ คือในไลฟ์ของอาจารย์อาจารย์แนะนำการเดินจงกรม
ไม่ใช่ เราอยู่ในกลุ่มเขาเราอยู่ในกลุ่มซึมเศร้าไหม
เพิ่งเข้าค่ะ
เออ อ๋อเพิ่งเข้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้ฟังที่อาจารย์สอนตอนแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเราต้องไปฟังที่อาจารย์สอนตอนแรกก่อน ถ้าอย่างนี้มันไม่จบหรอกละล่ำละลักแบบนี้มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราไปฟังย้อนหลังเดี๋ยวให้แอดมิน เขาส่งให้ มันมีปะวะมันมีลิงก์ที่ส่งดูย้อนหลังได้ปะ เดี๋ยวส่งกลุ่มส่งลิงก์ย้อนหลังให้คนนี้หน่อยนะใครเป็นแอดมินกลุ่มอะนะ ที่อาจารย์
เนี่ย นาฬิกาปลุกให้กินยาแล้ว
สอนไว้ ที่อาจารย์สอนไว้ EP 2ไอ้2 EP อะนะเราไปดู2 EP นั้นก่อน ฟังเสร็จแล้วติดตรงไหนค่อยกลับมาขออาจารย์ถามใหม่ ไปฟังตัวนั้นก่อนนะ
ได้ค่ะ
เพราะเราต้องเรียนตัว2ตัวนั้นก่อนอาจารย์ถึงจะสามารถปรับสภาวะเราได้เพราะฉะนั้นเราไปฟังตัวนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา ถามอีกทีหนึ่งลองกลับไปพิจารณาตามหลักที่อาจารย์สอน แก้ไขตามที่อาจารย์สอนเริ่มต้นทำที่อาจารย์สอนอาจจะยังไม่อยากขึ้นมาอีกเลยก็ได้ไปทำตัวนั้นก่อน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยภาระปัญหามันเกิดจากการที่เราไม่มีงานทำถ้าเรามีงานทำมีเงินใช้เราจะไม่เป็นขนาดนี้ แต่ปัญหาตอนนี้คือเพราะเราไม่มีงานไม่มีเงิน มันจึงมีภาวะแบบนี้แทรกซ้อนได้ง่ายเพราะมันเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ดังนั้นเราต้องขวนขวายในการหางานให้ได้และหาเงินให้ได้ จะต้องหาวิธีการ ตอนนี้วิธีการคิดไม่ใช่มาคิดน้อยเนื้อต่ำใจชีวิตหรือกลัวอะไรตอนนี้คือกลัวที่จะไม่มีงานและคิดในการหางานให้ได้ก่อนในตอนนี้และไอ้เรื่องอาการเหล่านี้มันจะหายไปปิดทิ้งเลยขอแค่มีกินมีใช้ไอ้อารมณ์พวกนี้จะไม่มีทางแต่อารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรเพราะมันไม่มีทางออก มันไม่มีเงินใช้ถ้ามีเงินนะมันไม่เป็นหรอกซึมเศร้าอ่ะมันไม่ป่วยเท่าไหร่หรอกมันจะน้อยลงกว่านี้เยอะเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะไปมันจะไปคิดเรื่องอื่นแทนแต่ตอนเนี้ยปัญหาเราคือมีปัญหาเรื่องความคิดในเรื่องของการไม่มีเงินไม่มีงานดังนั้นเราต้องไปหาวิธีในการทำเงินทำงานให้มีเงินมีงานเข้ามาได้ แต่เบื้องต้นเราไปฟัง2 EP ที่อาจารย์แจ้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาถามอาจารย์ใหม่ถ้าติดตรงไหนอะนะ
ค่ะ
ตั้งใจ มีสติสัมปชัญญะเยอะๆเลิกคิดถึงคนอื่นคำว่าคิดถึงคนอื่นหมายถึงไม่ต้องไปเอาเรื่องคนอื่นมาคิด ใครจะเป็นยังไงจะเป็นทำอะไรไม่ต้องไปสนใจเรามีสติอยู่กับปัจจุบันของเรา ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวคนอื่นไม่ต้องให้คนอื่นมาทำอะไรเพื่อเราไม่ต้องให้คนอื่นมาดีกับเราไม่ต้องให้คนอื่นมาตอบสนองเราว่าเขาต้องดีกับเราเท่านั้น ไม่ต้องเราใช้ชีวิตของเขาทำได้แค่ไหนคือเอาแค่นั้น
แล้วตอนเนี้ยหนูก็ พยายามจะดันให้ลูกสาวอะให้เขาสมัครงานเพราะเขาโตแล้ว ให้เขาสมัครงานให้ได้แต่เขาก็ รักษาจิตเวชเหมือนหนู แล้วในบ้านเนี่ยคือลูกชายยื่นกยศเรียนมหาลัย เขาก็เอาเงินกยศ ค่ากินข้าว3,000อะมาช่วยแม่ภายในบ้าน คือ อ่ะมันทุกข์จริงๆอ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดยังไงบรรยายยังไงเพราะหนูพูดได้แต่ คนที่รับฟังกับอาจารย์หมอ เพราะอย่างหนูบอกอาจารย์หมอว่าหนูดูดวงหนูไลฟ์สด TikTok ปิดกั้นหนูไลฟ์ไม่ได้หนูขอไปฝึกอาชีพ อาจารย์หมอก็ส่งไปพัฒนาสังคมให้ยืม ให้เป็นการยืมแบตเตอรี่ตัดผมมาและคอยเอาไปเช็คสภาพ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็จะต้องไปแต่บังเอิญพรุ่งนี้หนูต้องออกหน่วยไปตัดผมที่โรงเรียน
เอาอย่างนี้นะ เราต่อไปเนี้ยเราไม่ต้องเล่าอะไรให้ใครฟัง เงียบๆไว้ถ้าจะเล่าเฉพาะหมอเท่านั้น ที่เหลือไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าอะไรทั้งนั้นยิ่งเล่ายิ่งเศร้ายิ่งเล่ายิ่งทุกข์ เงียบเก็บแล้วพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงเพราะมันเป็นของมันเช่นนี้ หน้าที่เราคือสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบัน ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนี้ไม่ต้องไปละล่ำละลักถึงเรื่องนี้ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องที่เรากำลังเผชิญความทุกข์ไม่ต้องเอาความทุกข์ของเราไปเล่าอะไรใครฟังเราจะสงบอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นรู้อยู่แค่ปัจจุบันอย่างเดียว ขอแค่นี้แล้วไปฟังคลิปที่อาจารย์บอกแล้วปฏิบัติตามที่อาจารย์บอกแล้วเราจะแก้ไขอาการเหล่านี้ได้เร็ว